ลิซ่าจะแกล้งพี่ป๊อปทำไมลูก หืม ไม่กัดเสื้อพี่ป๊อปนะลูก
ตรงบริเวณตู้นะครับที่อยู่หน้า
ไม่กัดนะคะ
ทีวีเนี่ยมันจะมีรอยกระเซ็นเลือดออกมา ได้จากรอยกระเซ็นพวกนี้ว่ารอยกระเซ็นพวกนี้มันจะบอก
หนูชอบกลิ่นเสื้อพี่ป๊อปใช่ไหม
ซึ่งในวิถีเนี่ยก็จะบอกท่าทางซึ่ง
หนูชอบน้ำยาปรับผ้านุ่มใช่ไหมลูก
จะเป็นลักษณะนั่งยองๆอะไรก็ตาม
มันหอม
แล้วเนี่ยโดยปกติ
ลิซ่าชอบใช่ไหมคะ
วิชาการเลยแท้ๆนะครับ
<laughs> เสื้อพี่ป๊อปมันนุ่มใช่ไหม
เราจะเห็นรอยคราบเลือดเต็มไปหมดเลยซึ่งที่แรกเนี่ยที่เห็นเนี่ยมันเป็นลักษณะวงกลม
กัดใหญ่เลย เอาแกล้งพี่ป๊อปเอา
มีด้านบนด้านล่างมีคราบเลือดอยู่ที่ขวานะครับที่บริเวณขา
เอาเอา เอา
ถ้าเกิดจะมีการเคลื่อนย้ายขยับตัวเนี่ยไม่ว่าจะด้วยตัวเองหรือใครก็ทำตามเนี่ยมันเป็นลักษณะวงกลมแต่ขามันต้องมีร่องรอยบ้างว่ามันมีรอยเลือดแต่กลับไม่มีนั่นแสดงว่าน่าจะมีอะไรก็ตามที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
เอา ใครไม่น่ารักหว่า
กับตัว นี่ผมก็ไล่ดูจากภาพเนี่ยมันก็เลยเห็นว่า
ใครแกล้งพี่ป๊อปหว่า
มันมีเป็นรอยเส้น 3-4 เส้นนะครับที่มันเรียงกัน แล้วมันก็
หนูหมั่นเขี้ยวเหรอ
พรมเนี่ยจะเห็นชัดเจนมากว่าบนพรมเนี่ย
ทำไมเสื้อพี่ป๊อปมันหอมแบบนี้นะ
มีการวิ่งเรียงเส้น ขนาดเป็นตู้ เป็นขนานเลยเราเห็นไอ้ตัว
ลองกัดดูสิ
robot มันวิ่งนะว่ามันจะวิ่งบนเส้น
โหย แบบนี้ก็มีด้วย
แล้วก็มีวง คิดว่าคือตอนนั้น
แมวน้อยเอ้ย
จะเป็นไปได้ที่จะเป็นลักษณะ robot แต่ไม่ฟันธงแล้วก็ไม่มั่นใจด้วยนะครับเพียงแต่ว่า
มาเล่นกับพี่ป๊อปมาเล่นกับพี่ป๊อป เดี๋ยววันนี้ลิซ่าก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ
ใครเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันต้องมีร่องรอย
ลิซ่ามาหาพี่ป๊อปค่ะ
ว่ารอยเท้ามีรอยรองเท้าหรือมีร่องรอยอะไรซึ่งถ้าดูจากโดยละเอียดเนี่ยมันไม่เห็นร่องรอยพวกนี้
ลิซ่าจะกลับบ้านวันนี้แล้วนะคะ
นะครับเพราะฉะนั้นโดยรอบเนี่ยก็คือ
เดี๋ยวเดือนหน้าลิซ่าก็จะมาใหม่นะคะ พี่ป๊อปเตรียมขนมไว้ให้ด้วยนะ
บางอย่างที่เป็นเครื่องมือของตัว
เดือนหน้าลิซ่าก็กินขนมเป็นแล้วค่ะ
ว่าในเบื้องต้นเนี่ยถ้ามองเนี่ยไม่น่าจะมีใครเข้าไปเกี่ยวข้อง